สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะต้นคลิปนะคะ เราก็มาเจอกับแม่ค้าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราเปลี่ยน location เนาะเราไม่ได้ไลฟ์ที่บ้านแล้วนะคะ วันนี้เราก็เปลี่ยน location มาไลฟ์กับไก่เลยนะ วันนี้เราก็จะมาทาขมิ้นเวียดนามเนาะเอาขมิ้นเวียดนามทาที่ ตัวไก่เลยนะคะ ตอนแรกเราก็ทำการกัดน้ำไปแล้วนะคะ กัดน้ำไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาผสมนะคะ ในส่วนของขมิ้นเวียดนามเนาะว่าสัดส่วนนี้ในการผสมมาผสมเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ขมิ้นเวียดนามตาไก่ดานังเนาะก็จะมีด้วยกันอยู่สามไซส์นะคะ ก็จะมีไซส์หนึ่งกิโลไซส์ครึ่งกิโลแล้วก็ไซส์ห้าสิบกรัมนะคะไซส์ครึ่งกิโลแล้วก็หนึ่งกิโลแล้วก็ห้าสิบกรัมนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจจะรับนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ หรือลูกค้าบางท่านนะคะ อยากได้แบบหัวขมิ้นนะคะ ที่เป็นหัวเป็นหัวหัวแบบนี้เอาไปบดนะคะ ก็ใช้ได้นะไปฝนกระดาษทรายก็มีขายเหมือนกันนะ สนใจทักแชทแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือว่าสอบถามตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ สอบถามตัวแทนจำหน่ายได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการลงขมิ้นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะแม่ค้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ในไลฟ์นะ ปกติแม่ค้าขายเจ็ดร้อยนะ แต่วันนี้ในไลฟ์แม่ค้าขายเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดนะ ถ้าใครรับนะคะ แคปหน้าจอทักแชทแม่ค้าได้เลยนะคะ อ่าโอเคขอบอ่าโอเค มีคนทักมาแล้วขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ค้าไปตอบแชทนะพอดีว่าแม่ค้าไลฟ์อยู่เนาะและเป็นแอดมินคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมสัดส่วนของขมิ้นให้ดูนะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือภาชนะในการที่จะผสมนะคะ มีแปรงมีเหล้าขาวนะคะ บางคนลูกค้าบางคนถามว่าผสมน้ำได้ไหมนะคะ น้ำผสมได้นะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำเพราะว่าคือมันอาจจะไม่ได้เข้าเนื้อเอ่อเข้าเนื้อไก่ตัวไก่มากนะคะ ก็เลยแนะนำให้ผสมเป็นเหล้าขาวดีกว่านะคะ เดี๋ยวนี้เราจะฟีดมาทางที่ตัวไก่นะคะ เตรียมจะลงแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเอ่อเปิดเอ่อแล้วก็มีการผสมให้ดูเลยนะคะ มีการผสมให้ดูเลยนะคะเราก็ตักในปริมาณไม่ต้องเอ่อดูความเหมาะสมเนาะก็ผสม นะคะ ของเราก็จะสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แดงแบบนี้เลย สีอย่างที่ในไลฟ์ก่อนนะคะ ที่แม่ค้าบดตัวบดตัวหัวให้ดูค่ะ แล้วผสมให้ดูสีเดียวกันกับผงเลยนะคะ ของเราไม่ผสมแป้งนะคะ ไม่ผสมแป้งของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เป็นเหล้าขาวนะ อันนี้แม่ค้าเป็นเหล้าขาวนะคะ ไม่ใช่น้ำเปล่านะ นะคะ ก็ผสมนะคะ ในสัดส่วนที่เหมาะพอเหมาะนะคะ หาแม่ค้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ในไลฟ์นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าให้โปรนะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าใส่น้อยเกินไป เหล้าน้อยเกินไปมันก็อาจจะเป็นก้อนได้นะคะ ก็ใส่ให้มันไม่ต้องนี่มากนะคะ ก็ผสมกับเหล้าขาวไป นะคะ นะคะ อันนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผสมมาแล้วก็จะเป็นสีแดง สีเดียวกับที่ สีเดียวกับที่ใน ผงเลยนะคะ อันนี้ของเราให้เห็นกันชัดๆเลยนะ ว่าเราผสมแล้วเป็นสีอะไรนะคะ อันนี้สีแดงแบบนี้เลยนะ ผสมแล้วเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทากับตัวไก่นะคะ คนผสมให้เท่ากันนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของบำรุงผิวหนังไก่เนาะ ให้รัดให้ตึงนะคะ เหนียวไม่ฉีกขาดง่ายนะคะ สมานแผลนะคะ ป้องกันไรป้องกัน ขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เมื่อกี้เราผสมให้ดูแล้วเนาะนะคะ ตักจากถุงมานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนยังไม่ได้เข้ามาตอนไลฟ์แรกนะ ก็สามารถเลื่อนกลับไปดูในส่วนของไลฟ์ต้นได้นะคะ อันนี้เราจะผสมนะคะ ผสมเสร็จเดี๋ยวเราจะเอามาทาให้ดูกันเห็นชัดๆเลย ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะแม่ค้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ให้โปรนะคะสำหรับลูกค้าที่ ซองเล็กซองเล็กหกสิบค่ะพี่ พี่ปอลุงโลดพี่กดแชร์ให้หนูหน่อย พี่หมดหรือยังคะของเก่าพี่ปอลุงโลด นะคะ เดี๋ยววันนี้ให้โปรนะพี่ลุงโลดรับไหม นะคะ ขอบคุณลูกค้าบางคนที่แชทเข้ามานะคะ แคปหน้าจอมาแล้วนะคะ อันนี้ไซส์หนึ่งกิโลนะ วันนี้แม่ค้าจัดโปรแค่หนึ่งกิโลนะคะ จากหนึ่งกิโลเนี่ยเจ็ดร้อยนะ ส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะ แต่วันนี้แม่ไม่โปรแม่ค้าคิดแค่หกร้อยหกสิบหกบาท นะคะหกร้อยหกสิบหกบาทนะคะ พี่ปอลุงโลดเป็นลูกค้าเก่านะ พี่ลุงโลดหมดหรือยังคะ ถ้าหมดนะรีบทักแชทเลยนะ พี่ลุงโลดเอาช่วงโปรไปเลยนะคะ อ่ะซองเล็กหกสิบบาทค่ะซองเล็กหกสิบบาทไม่รวมส่งนะ ค่าส่งห้าสิบบาทซองเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ยังไม่สะดวกเนาะยังไม่สะดวกเอ่อโอนเงินก็เก็บปลายทางได้นะคะ แต่ถ้าโอนเงินนะหนึ่งกิโลแม่ค้าให้หกร้อยนะ ถ้าโอนตังวันนี้ให้เฉพาะโปรในไลฟ์นะคะ ถ้านอกไลฟ์ราคาเท่าเดิมเจ็ดร้อยนะแม่ค้าขอราคาเดิมเจ็ดร้อยนะ ถ้าในถ้านอกไลฟ์นะคะ ถ้าลูกค้าทักแชทแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตอบนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตอบ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสีนี้เลยเดี๋ยวนะคะ นี่เป็นสีแดงแบบนี้แบบนี้ให้ดูสีก่อนนะคะ ให้ดูสีก่อนเลย แต่วันนี้แม่ค้ามาไลฟ์แปลกหน่อยนึง ปกติจะไลฟ์แล้วก็ทาให้ดูเนาะ ทาแขนตัวเองให้ดู แต่วันนี้นะคะเราจะมาทากับตัวไก่เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่เขาจะทำการทาให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเรามาคุยกันก่อนเนาะนะคะ อยากได้ตัวไหนพิมพ์กันเข้ามานะคะ ทักแชทเลย สีนี้นะคะ ผสมเมื่อกี้แม่ค้าจะตักให้ดูเลยว่าตักมาจากถุงนะคะ แล้วก็ผสมกับเหล้าขาวนะคะ ผสมกับเหล้าขาว ลูกค้าบางคนบอกว่าผสมน้ำเปล่าได้ไหม ได้นะ แต่ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าผสมกับเอ่อน้ำเปล่ามันก็จะไม่ช่วยให้กัดผิวไก่นะคะ ไก่ผิวก็จะไม่ตึงนะคะ ตัวนี้เนาะผสมกับเหล้าขาวดีกว่านะคะ อ่าตัวนี้ นะคะ แชร์ให้แล้วพี่ลุงโลดขอบคุณค่ะพี่ โอเค เดี๋ยวให้พี่ลุงโลดราคาพิเศษนะพี่ลุงโลดลูกค้าประจำนะแล้วน่าจะแนะนำเพื่อนนะคะที่อยู่ทางเพชรบุรีเนี่ยเยอะมากนะคะหนูเห็นลูกค้าทางประจวบเนี่ยมาซื้อหนูเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวแทนเนาะที่ซื้อทีนึง ยี่สิบสามสิบ กิโลนะคะเอาไปขายอีกทีนึงนะ ก็มีราคาตัวแทนนะคะลูกค้าท่านไหนอยากได้ตัวแทนนะคะก็ทักแชทสอบถามแม่ค้าได้เลยนะก็รับเป็นตัวแทนได้นะคะก็อาจจะไม่ต้องส่งของเองนะเดี๋ยวแม่ค้าแพ็คให้ส่งให้นะคะแค่ส่งออเดอร์อย่างเดียวนะคะไปรับเป็นตัวแทนได้นะก็ให้ราคาพิเศษสำหรับตัวแทนนะคะ อันนี้แม่ค้านำเข้าเองจากเวียดนามนะคะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยนะคะลูกค้าใช้แล้วนะคะจะรู้เลยว่าดีหรือไม่ดีนะคะลูกค้าดีเพราะว่าบอกเลยว่าไม่ของนะคะขมิ้นเวียดนามอ่ะมันมีหลายเกรดแม่ค้าบอกเลยนะคะว่ามันมีหลายเกรดแต่ของแม่ค้าแม่ค้าเอาเกรดที่ดีที่สุด สังเกตง่ายๆนะคะดูจากผงถ้าผงเป็นสีแดงจัดเนี่ยมันจะเป็นหัวที่แก่จัดนะคะแต่ว่าเกรดราคามันก็สูงมาเกรดเกรด B เกรด C มันก็มีนะคะแต่แม่ค้าเลือกเกรด A ต้นทุนมาสูงแต่ว่าเราจะอยู่กับลูกค้าได้นานนะเพราะว่าถ้าเราเอาเกรด C อย่างเงี้ยนะคะซื้อไปครั้งแรกพอครั้งต่อมาลูกค้าก็มาด่านะคะไม่เอานะเราก็เอาอารมณ์ประมาณว่าเอาเกรดดีเนาะเพราะเราต้องขายตลอดนะคะแม่ค้าขายเนี่ยไปประมาณสัก หลายหลาย เกือบเป็นหมื่นกิโลแล้วมั้งขายไปหลายตันมากแล้วนะคะตัวนี้เพราะว่าขายดีแม่ค้าบอกเลยว่าของแม่ค้าขายดีมากนะคะเพราะขายแล้วเนี่ยลูกค้าก็ผมใช้อยู่ดีครับพี่ขอบคุณค่ะพี่พี่ชัยนกรใช่ไหมพี่หนูใช้ดีฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากแนะนำด้วยนะพี่แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าหนูจำได้พี่เป็นลูกค้าเก่าเดี๋ยวหนูแถมไปให้ นะคะเดี๋ยวหนูแถมไปให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะร้านนี้ไม่หลอกนะส่งจริงนะก็แต่เพียงแค่ว่าแม่ค้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ลงโพสเท่าไหร่เนาะเพราะว่าออเดอร์ค่อนข้างเยอะนะคะก็ไม่ค่อยมีเวลาลงอะไรอย่างเงี้ยก็อาศัยมาไลฟ์สดอย่างเดียวนะคะพอดีวันนี้กลับบ้านนะแม่ค้าอยู่จันทบุรีนะคะก็วันนี้กลับจันทร์ก็เลยมาให้พ่อเนี่ย เอ่อทำการลงขมิ้นให้เนาะก็เลยมาให้ลงกับตัวไก่เลยหนึ่งกิโลนะคะวันนี้พี่หนูให้อยู่ที่หกร้อยหกสิบหกบาทค่ะ หกร้อยหกสิบหกบาทนะคะหกร้อยหกสิบหกบาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะพี่แคปหน้าจอพี่ทักแชทได้เลยนะ พี่แคปหน้าจอทักแชทปกติหนูขายเจ็ดร้อยนะคะอ่ะโอเคงั้นเราพูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงตัวไก่กันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงตัวไก่กันเลยนะคะลงให้เห็นว่าลงแล้วมันแดงหรือเปล่านะคะลงแล้วแดงไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูจะให้พี่เขาลงให้ดูนะแต่ทางเวียดนามเขาแนะนำให้ใช้แปรงนะคะเขาบอกว่าแปรงแล้วมันน่าจะติดตัวดีนะคะเขาบอกให้ใช้แปรงนะคะพี่เขาก็จะทาให้ดูนะคะ นะคะ ตามนี้เลยเห็นไหมคะเขาจะทาให้ดู นะคะทำให้ดูตามนี้เลยนะ ลูกค้าแม่ค้าบอกเลยแม่ค้าไม่หลอกตาไม่จกตาลูกค้า นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เนี่ยก็ให้เห็นว่าทาแล้วมันก็ออกเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้บางคนก็บอกว่าเออเอาให้เห็นเห็นว่าเราเอามาจากถุงนะคะ แล้วเรามาผสมไปใส่ถ้วยนะคะ ไก่ดิ้นไก่ดิ้นนะคะ นะคะ พอเสร็จแล้วผสมนะคะ ผสมเสร็จนะคะ ผสมกับเหล้าขาวนี่ไหมคะใส่ขวดแบบนี้ไว้เนาะเป็นเหล้าขาวนะคะ ผสมกับเหล้าขาวเสร็จแล้วนะคะ แม่เอ่อแม่ค้าก็เอามาทานะคะ นี่พี่เขากำลังทาให้อยู่ นะคะ เมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าไก่มันออกจะ แดงซีดๆนิดนึงพอทาขมิ้นไปแล้วเห็นไหมมันก็จะเป็นสีแดงสดเลยเห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะ พี่ที่บอกว่าใช้ดีนะคะ ใช้ดีผมใช้อยู่ขอบคุณค่ะ พี่รบกวนส่งรีวิวมาให้หนูมั่งก็ได้เนาะเดี๋ยวหนูจะได้ไปรีวิวลูกค้าต่อนะคะ แต่ว่าหนูบอกเลยว่าของหนูว่าใช้ซื้อของแท้ของดีนะคะ ใช้เกรด A นะไม่ได้ใช้เกรด B เกรด C นะคะหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโล ปกติเจ็ดร้อยบาทวันนี้หนูให้ในโปรหกหกหกนะคะ แต่ถ้าลูกค้าโอนตัง โอนเลยนะ หนูคิดแค่หกร้อย นะคะหนูคิดแค่หกร้อยหนูได้กำไรหลักแบบน้อยมาก แต่หนูเน้นนะคะไลฟ์สดหนู หนูไลฟ์สดนะ หนูให้จำตจำนวนเข้าว่านะคะ หนูไม่ไม่เน้นกำไรเยอะ แต่เน้นลูกค้าให้ติดใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาเจอกันอีกนะพี่นะคะ อันนี้เห็นไหมทาแล้วก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะพี่ แดงแบบนี้เลยค่ะ ใช้แปรงนะคะ พี่นิยมใช้แปรงแบบนี้จะดีนะคะ เห็นไหมทาแล้วก็จะแดงแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าพิมพ์กันเข้ามานะ สอบถามได้นะคะ สอบถามได้เรามีสามไซส์นะคะ มีหนึ่งกิโลนะคะ มีครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีห้าสิบกรัมนะคะ แต่ถ้าใครที่เคยใช้นะคะ จะรู้ว่าหนึ่งกิโลเนี่ยคุ้มกว่านะคะ อยู่ที่หกร้อยหกสิบหกบาทนะคะ ในไลฟ์ถ้าโอนนะคะคิดหกร้อยนะคะ โอนคิดหกร้อยนะคะ มีหัวด้วยนะคะ มีหัวขมิ้นด้วยนะคะ ใครอยากได้หัว เอาหัวไปบดแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่เขากำลังทาให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมทาแล้วก็จะแดงขนาดนี้เลย นะคะ ทาให้ดูเลยนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เห็นหน้าไหม นะคะ บางคนบอกว่าขมิ้นเวียดนามมีของแท้ของปลอมไม่ค่ะพี่คือส่วนมากอะเป็นของแท้หมดนะคะแม่ค้า confirm นะว่าเขาของแท้ แต่เพียงแค่ว่าเกรดที่เขาเอามามันจะเกรด A เกรด B เกรด C ก็แล้วแต่นะคะ ว่าเขาจะผสมหัวอ่อนหัวแก่นะคะ หนูถามจากทางเวียดนามนะ ว่าหัวเนี่ยคือบอกว่ามีแก่จัดมีหัวหัวเล็ก หัวเล็กมันก็หัวไม่ได้แก่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าไม่มีของปลอมนะหนูถามแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ไม่ได้บูลลี่เพจอื่นนะเขาก็ของแท้เหมือนกันแต่เกรดก็แล้วแต่ นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ของหนูก็ไม่ได้บอกว่าของหนูดีที่สุดนะคะ แต่ก็อย่างตามภาพแหละค่ะที่ทำให้ดูเนาะแล้วก็ลองเปิดใจลองลองดูนะคะ ลองเปิดใจลองซื้อซองเล็กหนูไปก่อนก็ได้ ลองซื้อซองเล็กหนูไปก่อนนะคะ ลองไปใช้ดูถ้าดีนะคะ แล้วค่อยกลับมาใหม่นะ แต่หนูบอกกันเลยหนู confirm ลูกค้าหนูขายร้อยคนเนี่ย มีแค่แบบคนหนึ่งหรือสองคนแค่นั้นเองนะคะ ที่ที่บอกว่าไม่แดงนะแต่แม่ค้าก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าผสมยังไงนะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะแต่บางคนทราบซื้อไปแล้วบอกว่าไม่แดงไม่ติดตัวพี่ส่งกลับมาคืนค่ะ เดี๋ยวหนูโอนตังคืนให้นะคะ หนูบอกเลยว่าหนู confirm เห็นไหมพี่ทาแข้งเห็นไหมเห็นแดงไหม นะคะ หนูบอกเลยว่าหนู confirm นะคะ ถ้าบอกว่าไม่แดงไม่ติด พี่ส่งของกลับคืนมาค่ะ ส่งเดี๋ยวหนูโอนค่าส่งค่าอะไรให้หน่อยพี่ไม่เสียตังค์เลยนะคะ แล้วถ้าไม่ดีส่งกลับคืนมาเดี๋ยวหนูโอนเงินคืนหนูบอกเลยว่าร้านหนู confirm นะเพราะหนูขายมานานมากนะคะ แล้วก็การันตีจากลูกค้านะคะ หนูอาจจะไม่ได้โพสต์เยอะอาจจะไม่ได้รีวิวเยอะแต่หนูการันตีจากลูกค้าเก่านะคะ หนูอะทุกวันนี้ที่หนูอยู่ได้เพราะหนูอยู่ได้จากลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็อยู่ได้จากร้านค้า อยู่ได้จากตัวแทนนะคะ เพราะลูกค้าบางคนหรือว่าตัวแทนบางท่าน เอาของหนูไปขายนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตานี้เลยนะคะ ตานี้เลย เอาของหนูไปขายนะคะ รับของหนูไปขาย นะคะทำให้ของหนูอ่ะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้นหนูบอกเลยนะคะ เห็นไหมทาแล้วก็จะแดงแบบนี้เลย นะคะ ไม่จอกไม่จกตานะคะ ประมาณนี้ นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามได้นะ สอบถามได้นะคะ สอบถามได้เลยนะคะหนึ่งกิโลหกหกหกนะคะหกร้อยหกสิบหกบาท แต่ว่าถ้าลูกค้าโอนตังหนูคิดแค่หกร้อย หนูคิดหกร้อยบาทเลยนะคะหกร้อยถ้วนๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ทักแชทเข้ามานะคะ ทักแชทเข้ามานะคะ ตัวนี้เลยเห็นไหมตัว ทาแล้วแดงๆแบบนี้เลยค่ะพี่แดงแบบนี้เลย นะคะ แดงแบบนี้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ นี่คือขมิ้นที่เราผสมไปเมื่อกี้นะคะ นี่ เป็นสีนี้เลยนะคะ เป็นสีนี้เลย ถ้ามันข้นพี่ก็ผสมเหล้าขาวลงไปหน่อยนึงเนาะถ้ามันข้นพี่ก็ผสมเหล้าขาวลงไป นะคะ นี่เลยของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่เข้ามาวันนี้โอ้โหลูกค้าเยอะมากนะคะ คนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์นะแม่ค้าขอคนละหนึ่งหนึ่งหนึ่งแชร์นะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ วันนี้เข้ามาดูก่อนนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ซื้อไม่เป็นไรบอกเลย มองมาดูรีวิวก่อนว่าเขาแดงดีจริงไหมของเขาดีหรือเปล่า เพราะหนูอะมั่นใจหนูหนูเข้าใจลูกค้า ลูกค้าบางคนน่ะ ไปซื้อเจ้าอื่นมาเนาะก็เราก็ไม่ได้บูลลี่เจ้าอื่นแต่อาจจะ ไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ร้านหนูลองก่อนค่ะลองเปิดใจดู ไม่อยากซื้อแบบกิโล ลองแบบซองเล็กหกสิบบาท ค่าส่งห้าสิบนะคะ อันนี้ไม่รวมส่งนะซองเล็ก แต่ถ้าหนึ่งกิโลปกติขายเจ็ดร้อยนะคะ วันนี้อยู่หกหกหกนะคะ โปรอยู่หกหกหกนะคะ โปรอยู่หกหกหกนะคะ ก็เฉพาะในไลฟ์นะ ถ้าหลังจากจบไลฟ์แม่ค้าขอเจ็ดร้อยนะ ไม่ดราม่านะ ว่าทำไมในนั้นหกหกหกนะ เพราะว่า ในไลฟ์เนี่ยแม่ค้าเน้นว่า ยอดเข้าเยอะบอกเลยเนี่ยแป๊บเดียวเข้าห้าสิบกล่องแล้วห้าสิบโลแล้วคือคือคือหนูค่อนข้างเอาจากตรงนี้แต่หนูได้ไม่เยอะแต่หนูเน้นไลฟ์สดมากกว่าไงนะคะหนูเน้นไลฟ์สดมากกว่าเนาะเพราะว่าลำพังถ้าเวลาลูกค้าไปโพสอย่างเงี้ยนะคะเราก็แล้วแต่ลูกค้าเข้ามานะแต่หนูเน้นในไลฟ์เนาะจะได้เห็นตัวตนว่าเรามีจริงเราส่งจริงนะคะเราไม่โกหกกันนะคะอ่ะโอเคงั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่รูปไก่ชนแล้วเดี๋ยวสักพักแม่ค้าก็จะขอจบไลฟ์เนาะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะส่วนถ้าแม่ค้ากลับกรุงเทพแล้วเนี่ยแม่ค้าก็จะไลฟ์ผสมให้ดูก็คงทาแขนตัวเองได้เหมือนเดิมนะก็คงทาตัวไก่ไม่ได้นะคะวันนี้มีโอกาสได้กลับบ้านนะคะก็เลยเอามาให้พ่อใช้นะแถวบ้านนะคะเขาใช้ตัวนี้หมดบอกเลยนะคะที่บ้านแถวบ้านก็จะเอามาให้พ่อใช้นะคะพ่อก็จะใช้ตัวนี้อยู่ตลอดนะคะก็โอเคงั้นวันนี้นะคะแม่ค้าครึ่งโลเท่าไหร่ครึ่งโลอ่ะพี่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ครึ่งโลจะแพงหนูบอกเลยครึ่งโลจะแพงกว่าหนึ่งกิโลนะจะไม่คุ้มนะคะพี่รับหนึ่งกิโลดีกว่าจะคุ้มกว่านะนะแต่ถ้าสี่ร้อยห้าสิบนี่คือรวมส่งนะคะพี่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งเก็บปลายทางนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากลองเอาครึ่งกิโลก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่หนึ่งกิโลเนี่ยแค่หกร้อยหกสิบหกบาทนะคะส่งฟรีเก็บปลายทางทั้งหมดยกเว้นซองเล็กนะคะยกเว้นซองเล็กแค่นั้นเองนะคะอ่ะโอเคงั้นวันนี้แม่ค้าขออนุญาตไปก่อนนะคะแม่ค้าขออนุญาตไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะเดี๋ยวไลฟ์นี้ไปแค่นี้ อ๋อโอเคอ่าแอดมินบอกว่าอย่าเพิ่งหยุดนะคะลูกค้าเข้าเยอะมากออเดอร์มาเยอะแอดมินบอกว่าอย่าเพิ่งหยุดแอดมินให้พูดไปก่อนแม่ค้าเจ็บคอนะแอดมินบอกว่าอย่าเพิ่งหยุดให้ไปก่อนอ่ะโอเค นะคะก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่เข้ามานะคะก็อย่างที่เห็นนี่แหละก็คือขมิ้นเวียดนามเนาะมีไซส์หนึ่งกิโลไซส์ครึ่งกิโลนะคะเมื่อกี้พี่เขาทาให้ดูแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผงขมิ้นนะคะที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้อาจจะทาตัวไก่ไปแล้วนะคะที่จะทาตัวไก่เห็นไหมคะรูปละหน้าไก่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสีแดงสดแบบนี้นะคะนะสีแดงสดแบบนี้นะคะลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะแม่ค้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แม่ค้าไม่มีเสียงนะคะจะเลิกแล้วแอดมินบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งออเดอร์เข้าเยอะมาก นะคะออเดอร์เข้าเยอะมาก นะคะออเดอร์เข้าเยอะมากเลยนะขอบคุณสำหรับออเดอร์ทุกออเดอร์นะแล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบส่งเลขบัญชีให้นะคะก็อันนี้หนึ่งกิโลนะเจ็ดร้อยบาทปกตินะคะวันนี้ในไลฟ์สดแม่ค้าให้หกหกหกนะหกร้อยหกสิบหกบาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะ แต่ว่าลูกค้าคนไหนสนใจจะโอนหกร้อยบาทนะคะโอนโอนหกร้อยเลยนะคะโอนหกร้อยนะคะก็สมมุติลูกค้าบางคนนะคะเพิ่งเข้ามาก็สามารถกดเลื่อนดูไลฟ์แรกได้นะคะก็จะพูดถึงขั้นตอนการผสมให้ดูว่าเราต้องใช้เหล้าขาวผสมนะคะแล้วก็เอาทาในตัวไก่นะคะ ก็จะช่วยให้ไก่เนี่ยบำรุงผิวหนังไก่รัดตึงเหนียวไม่ฉีกขาดสมานแผลนะคะป้องกันกากป้องกันไรนะคะวิธีผสมก็ให้ผสมประมาณหนึ่งช้อนนะคะผสมกับเหล้าขาวนะแล้วก็คนนะคะผสมกับเหล้าขาวแล้วก็คนนะคะอันนี้ทาเห็นไหมตัวไก่ก็จะสีนี้เลยค่ะสีแดงสด มากๆนะคะตัวนี้ใช้ดีนะพ่อ confirm นะเพราะพ่อใช้อยู่นะคะวันนี้เรามาไลฟ์กันเนี่ยคือวันนี้แม่ค้ากลับบ้านเนาะก็เลยมาทากับตัวไก่ให้ดูว่าโอเคของเราของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ้าวโอเคลูกค้าท่านไหนมีข้อสงสัยแม่ค้าขอคนละหนึ่งแชร์เนาะจะได้มีคนอื่นเข้ามาดูเยอะๆนะคะแม่ค้าขอคนละหนึ่งแชร์นะ นะคะขอคนละหนึ่งแชร์นะถ้าลูกค้าอยากจัดต้องรีบจัดนะวันนี้แม่ค้าจัดโปรปกติอะโปรอะนานๆจะจัดครั้งหนึ่งไม่ได้จัดบ่อยปกติจะเจ็ดร้อย standard นะเพราะเจ้าอื่นเขาก็แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันบาทนะละร้านเราขายแค่กิโลละเจ็ดร้อยนะคะ standard เลยเจ็ดร้อยนะคะ standard คือเจ็ดร้อยนะคะแต่วันนี้ในไลฟ์แม่ค้าให้หกหกหกนะคะหกร้อยนะคะหกร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะ มีมีสามไซส์นะมีห้าสิบกรัมครึ่งกิโลแล้วก็หนึ่งกิโลนะคะแต่ถ้าอยากได้หัวขมิ้นก็เอารับได้นะคะหัวขมิ้นก็ร้อยกรัมก็หนึ่งร้อยบาทนะคะหัวขมิ้นนะเอาไปบดแล้วก็ไปใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้ามีโอกาสนะแม่ค้าอยู่อยู่กรุงเทพแม่ค้าก็จะผ่าหัวขมิ้นแล้วบดให้ดูเหมือนเดิมเนาะแต่พอดีวันนี้มาบ้านนะคะก็เลยมาไลฟ์ให้ดูโอเคงั้นวันนี้แม่ค้าขออนุญาตไปก่อนแม่ค้าเสียงแหบ ไม่ไหวนะคะวันนี้เสียงแหบไม่ไหวแล้วนะคะก็ลูกค้าท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาก็สามารถเลื่อนไลฟ์ดูตั้งแต่ไลฟ์แรกได้นะคะเลื่อนดูตั้งแต่ไลฟ์แรกก็จะพูดถึงสรรพคุณพูดถึง วิธีผสมต่างๆนะคะแล้วก็เริ่มแล้วก็เอามาทาตัวไก่ให้ดูนะคะแล้วมาทาตัวไก่ให้ดูนะคะลูกค้าบางคนบอกว่าอาจจะไม่รู้ว่าดีไม่ดีลองก่อนนะคะซองเล็กได้ค่ะลองเอาไปดูก่อนแต่แม่ค้า confirm นะ confirm ว่าของดีจริงๆนะคะ ขอ confirm นะคะว่าดีจริงๆนะคะ นะคะอ่ะโอเคงั้นวันนี้นะคะเราไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ